เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้มาต่อ พี วี พี กันต่อครับ ในเกม Vampire นะ เมื่อวานนี้ อันดับ สิบเก้า ขึ้นไป สิบเจ็ด แล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ดูครับ จาก สิบเจ็ด เราจะขึ้นไปได้เท่าไหร่นะ รอหาห้องสักครู่ครับ ปกติจะหาเร็วนะฮะ ทำไมวันนี้ช้านะครับ ได้แล้วครับ พูดปุ๊บได้ปั๊บเลยนะ เอาละครับ ชื่ออะไรเนี่ย ไซฮอน ไซฮอน <laughs> ลืมใส่ชุดก็มา โอ้โห ต่อยแม่งดีฮะ กลัวอะไร ลืมใส่ชุดว่าต่อยเนี่ยฮะ อืม ยับมาไม่โดนนะ หลบ ยับกับฮุบไปคนละหมัดนะครับ เมื่อกี้หลบไปได้นะ โอ้โห แม่งเสียบกู เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนะ จำชื่อไว้ก่อน ไซฮัน ไซฮัน เดี๋ยวก่อนนะ ก่อนนะมึง <laughs> ต่อยโดนนะ สี่หก โอ้ติดพิษด้วยนะฮะ เกมนี้มีหลายสายมากนะครับ สายติดพิษ สายทุบสตัน สายติด bleeding เลือดไหล สายฟันหนัก แทงหนัก ทุบหนัก มันมีหลายสายมากครับ สายหลบ สายบล็อก มีหมด มือเปล่าก็สู้นะเว้ย อืม แม่งหลบเดียวเลย เนี่ยโดนพิษหนักขึ้นแล้ว เธอละร้อยสามสาม นี่คือหลอดพิษนะฮะ สู้สุดใจครับ ไหนๆก็พลาดเข้ามาละ อืม อืม จกเข้าไป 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 นี่ อืม โอ้โหเนี่ยพิษหนักขึ้นเรื่อยๆให้เป็นร้อยแปดสิบเก้าต่อเทิร์นแล้วฮะ สายพิษสาย bleeding เลือดพวกนี้มันจะโจมตีเบาไม่เท่ากับสาย damage นะฮะ แต่ แต่ถ้าพิษหนักขึ้นเรื่อยๆ มันจะ stack ฮะ มันจะ stack พิษไปเยอะขึ้นเยอะขึ้นหลายๆ turn โอ้โห มันแทงกูไม่ยั้งเลยฮะ เราก็มีหลบได้บ้างฮะ อืม อืม ไม่ได้ใส่ของ กูแม่งแทงกูจนตายเลยสัส แทงเป็นสิบที สิบกว่าทีเลยมั้งฮะ พ่ายแพ้ไปเลยฮะ เอาใหม่ฮะ เดี๋ยวเมื่อกี้ลืมใส่ชุด เดี๋ยวก่อน เอาคืนก่อน ใส่ชุดแป๊บครับ เฮ้ย ลากแม่งเลย โอเค เอาใหม่ครับ เฮ้ยเดี๋ยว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 เลือดไม่เต็ม เฮ้ย เกือบไป เพราะว่าใส่ชุดปุ๊บเลือดมันเลยพุ่ง กินเลือดก่อนนะฮะ มาดูกันครับวันนี้จะ ขึ้นจากอันดับ สิบเจ็ด ไป เท่าไหร่ครับ เกมนี้ถ้าไม่ได้มองอะไร รอห้อง โอ้โห จะเลือดหมื่นห้าเหมือนกันนะครับนี่สายดาบคู่นะฮะ ก็อย่าประมาทเธอแล้วครับผมมาถึงก็บัฟก่อนนะฮะ บางคนเลือดน้อยแต่แม่งฟันหนักก็มีฮะ ใส่ชุดสุดท้ายเหมือนกันนะครับ อืม ปล่อยค้างคาวมาฮะ บัสวอม เทิร์นไป ค้างคาวมันกัดเรา สี่สิบแปดเท่านั้นฮะ ปารถเกาะเรามา สิบเก้า ครับ ฟันเล่นไปทีฮะ แม่เทสดอทดูหลบครับ รอเขากดก่อนครับ เกมนี้เสน่ห์มันเยอะครับ หลากหลายจริงๆ สายแบบ แล้วแต่จะเล่นเลยครับ นี่สายเวทด้วย ยิงเวทก็มี ยิงรัวๆบ้าแล้วบล็อกสิฮะ ปล่อยค้างคาวมาอีกแล้ว ปาลดเลือดให้ลดเกราะ ผมจะ พยายามจบเขาเลยดีไหม ลดเกาะเอาก่อนสามทีแล้วกัน จบไม่ได้เลือดเขาเยอะครับ เล่นไปก่อนสองรอบ ปาลดเกาะปกติถ้าอัพเต็ม skill มันจะปาลบลบสิบห้าต่อครั้งนะ แต่ผมปาลบทีละยี่สิบอะสามครั้งลบหกสิบนะครับนี่ เฮ้ยมันยิงเวทอย่างเดียวเลยวะ มันรู้ว่าผมหลบเยอะแน่เลยมันเลยไม่ฟันใกล้นะ แต่ถ้ามันสาบก็จบแล้วฮะ ผมเคยสู้บางคู่นะ สูสีกันมากๆอ่ะ ใช้เวลาในการสู้ครึ่งชั่วโมงเลยอ่ะ ผัดกันสู้ไปสู้มาดูดเลือดไปดูดเลือดมานะ เออ มีสายดูดเลือดด้วยนะ ฟันดูดเลือด ฟันดูดเลือด สายพิษ สายลดเลือด สาย damage สายแทง สายทุบ สายฟัน โอเคเนี่ย ลดเกาะหนึ่งร้อยฮะ จะเต็มที่หนึ่งร้อย คือลดเกาะจน แทบไม่เหลือแล้วฮะ หรือว่ามันลบได้แค่ร้อยเดียวไม่รู้ฮะ สมมุติว่าเกาะหนึ่งพันลบไปร้อยหนึ่งเหลือเก้าร้อยมันไม่แน่ใจ นี่บ้าเปล่าวะยิงแต่เวท โอเคครับ รอบนี้ จะฆ่ามันได้ไหม จบไป ถ้าติดวิกฤตอาจจะได้ฮะ ต้องติดตึ้งๆเนี่ยเรียบร้อยฮะ ต้องตีวิกฤตเข้าไปหมดหลอดเลยครับ ชนะไปครับ ต้องชนะสามครั้งติด นะครับ สองถึงสามครั้งติดนะ หาห้องต่อครับ สองถึงสามครั้งติดถึงจะขึ้นอันดับหนึ่งนะครับ หาห้องได้รัวๆครับ คนเล่นค่อนข้างเยอะครับ โอ้เจอสายอะไรวะเนี่ย ง้าวกับอะไรวะนั่นน่ะ ง้าวคู่ฮะ เพิ่งเคยเห็นนะครับเนี่ย แต่ดูจากชุดแล้ว ไม่น่าจะเท่าไหร่ อ้าวเขายอมแพ้เลยฮะ <laughs> กดยอมแพ้เลยฮะ ให้เราชนะได้เลยฮะ บวกอีกสองครับ ก็ยังไม่ขึ้นอันดับนะครับ ต้องชนะอีกครั้งหนึ่งฮะ อีกครั้งหนึ่งจะขึ้นจากอันดับสิบเจ็ดไปสิบหกนะครับ แม่ยอมแพ้กันอย่างนี้เลยนะครับ กดออกไปเลยทีเดียว หาห้องสักครู่ครับจะสู้อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะฮะ ตอนนี้ดึกแล้ว ประเทศอื่นก็อาจจะดึกกว่าเราก็มีเยอะครับ คนอาจจะเริ่มหาห้องน้อยลงนะ ผมว่าผมน่าจะขึ้นไปถึงอันดับ อันดับเลขตัวเดียวไม่รู้ได้เปล่านะครับ อันดับเก้านี่คือคนเก่งเยอะมากแล้ว ถ้าพ้นอันดับสิบไปได้คือ หินหินเลยฮะ เพราะมันต้องชนะสามครั้งติดนะครับ ถึงจะเลื่อนหนึ่งขั้น หนึ่งอันดับ ตีบวกเล่นซะหน่อยโอกาสสำเร็จ แปดเปอร์เซ็นต์ กรุ๊บ ล้มเหลวฮะ อีกสักครั้งไหม ไม่เอาดีกว่า หินจะหมดนะ เอ้า ลืมเก็บหินเหรอเนี่ย อะไรวะ กูว่ากูเก็บไปแล้วดีกว่า หินมันจะเป็นมีหินฟรีนะฮะ ตั้งเวลาเก็บไปแล้วนะฮะ แค่เข้ามากดอย่างเงี้ยครับ แล้วแปดชั่วโมงเข้ามารับ นะครับ วันหนึ่งจะได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงประมาณ สิบแปด ก้อนครับ นะครับ สิบ วันก็ หนึ่งร้อยแปดสิบ ก้อน เดือนหนึ่งเป็นเท่าไหร่วะเนี่ย ประมาณ ห้าร้อยสี่สิบ หรือเปล่า เดือนละ ห้าร้อยสี่สิบ ก้อนหรือเปล่า ไม่รู้นะครับ มั่วเอา อืม ดึกๆไม่ค่อยมีห้องเลยนะฮะ ไม่ค่อยมีคนนะฮะ รอแป๊บ อืม เอาอะไรมากินหน่อยวะ อ้าว มันหยุดหาห้องไปแล้ว ไม่พบศัตรู
ยังไม่ทันอะไรจะเข้าโรงพยาบาลแล้ว แม่น้ำเกลือ
ทำไมอะ
ไข้ขึ้นเด็ก
ทำไม ลูกใคร
น้อยไง
ใครมีลูกยุคนี้โคตรน่าสงสารเลย
อืม
เพราะว่าโรงพยาบาลมันไปแล้วอันตรายหมดเลย ใช่ไหม จะพาเด็กไปหาหมอทั่วไปก็กลัวไปหมดเนาะ ใช่ไหม เพราะโรงพยาบาลมันก็เสี่ยงจะมีโควิด ฟังจากเสียงเคี้ยวนี่รู้เลยฮะ อร่อยมาก <laughs> ไอ้เชี่ยไม่ไม่ได้ห้องวะ ปกติไม่เคยหานานอย่างนี้แหละครับ น่าจะเป็นจังหวะคนแม่งไม่อยู่พอดี ปกติกดแป๊บๆก็ได้นะฮะ อืม อันดับสิบสี่ตัวนี้น่าจะโหดนะเนี่ย ถ้าขึ้นไปเจอเนี่ย ใช้ได้อยู่นะครับ สนับสนุนเซิร์ฟเป็นสีทองด้วยนะครับ นี่ฮะ คือให้ให้เงินเซิร์ฟไปพัฒนาต่อ พันกว่าบาท ถ้าโล่สีทองเนี่ยพันกว่าบาท เนี่ยพวกโล่ทอง แฟนพันธุ์แท้เกมนี้ฮะ โล่สีเทาแบบนี้คือร้อยกว่าบาท ช่วยเซิร์ฟสนับสนุนให้ไปพัฒนาต่อร้อยกว่าบาทนะฮะ สีเทาจะมีสีน้ำเงิน ประมาณห้าร้อยกว่าบาท สีน้ำเงิน ไม่มีในนี้ตอนนี้ อืม หาต่อไปฮะ ว่าไม่มีคนหาห้องเลยเฮีย เฮ้ยแม่งจะไม่ได้ห้องจริงเหรอวะเนี่ย
เนี่ยป้ามองอะไร
เปล่าก็รอห้องมันไม่มีห้อง
เล่นอะไร
ก็เลยกินไปมองไป
เล่นอะไร
เล่น พี วี พี เล่นเกมแวมไพร์
กับใคร
เล่นกับคนคนเดียวเล่นกับคนทั่วโลก
แล้วคุยกับใคร
พูดคนเดียวดิ
เอาพูดยัง
พูด <laughs> ก็พูด
เฮ้ยยังไม่ได้ห้องจริงเหรอวะ
พูดในคลิป นี่พูดในคลิปไงว่ามันไม่ได้ห้อง อ่ะได้ห้องแล้วครับ มันอัดทำไม่ไง อะไรวะ อุ้ยตัวนี้ประมาทไม่ได้นะครับ เลือดหมื่นเก้า ใส่เกราะเต็มเหมือนกัน ใช้ดาบพิษนะฮะ ดาบเขียวนี่น่าจะเป็นดาบติดพิษหรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิดนะฮะ มาถึงก็เปิดรถเกาะผมก่อนเลย เฮ้ย โอ้โห มันมีรถเกาะยี่สิบเอ็ดด้วย มันทำได้ไงวะ โอ้ ตัวนี้เก่งแล้วเฮีย หาห้องนานไม่เจอเจอคนเก่งเข้ามา ผมจะปารถเกาะมันเสือไปกดบัฟ เฮ้ยมันลดเกาะสุดได้แค่ยี่สิบไม่ใช่เหรอวะ แสดงมันมีการทำได้มากกว่านั้นอีกนะเนี่ย อืม ลดเกาะให้เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะครับ ควับก็ให้หนึ่งร้อยแล้วครับเกาะ ป้องกันปล่อยข้างข่าวลองเชิงกันก่อนนะฮะยังไม่บวกฮะ ปล่อยข้างข่าวไปแทะเล็มก่อนนะฮะ รอห้องนานนะเจอคู่ ใส่ชุดเหมือนกันเลยนะฮะ ต่างกันแค่สายอาวุธนะครับ ผมสาย damage ก็น่าจะเป็นสายพิษนะฮะ ต้องดูเขาฟันก่อนครับถ้าเขาฟันติดพิษก็แปลว่าสายพิษ เขาลดเกาะผมต่อนะฮะ ไม่ยอมตีเว้ยตีไหม บับบับตีแล้วฮะหลบสิฮะไม่ยอมสาบอ้าวมาสาบเอาตอนหลัง อ๋อเขาเขาลองฟันดูก่อนนะว่าดอทผมเยอะไหม เขาต้องสาบสาบผมเป็นหินก่อนนะฮะเขาถึงจะฟันโดนไม่งั้นโอกาสโดนน้อยมาก เพราะดอทผมเก้าเกือบเก้าสิบ บล็อกนะลองมั่งลองมั่ง เอาเวนแล้วเพิ่งคุยเมื่อกี้ไม่หลบเลยฮะ เอา ฟันอีกที นี่แน่สามร้อยเว้ย ร้อยกว่า นี่ข้างข้าวกัดไปห้าสิบสาม ชื่ออะไรวะเนี่ย อ่านไม่ออกฮะ เอาละ ไอ้เกาะแล้วก็สาบ แล้วก็จัดเต็ม ลดสาบเป็นหินปุ๊บแล้วฟันบักมาให้สองพันหก สองพันเก้า บล็อกหนึ่งที อือหือ อือหือบล็อกอีกที ฟันไปห้าครั้งโดนบล็อกไปสองนะครับ ติดวิกฤตสามครั้งติดเลย อ้าวกดยอมแพ้เลยฮะ กดยอมแพ้ผมเลยฮะ โดนฟันติดติดวิกฤตเข้าไป ได้สามนะครับ โอเคครับ ขึ้นมาอันดับสิบหกแล้วครับ แน่ จบไปเท่านี้ก่อนแล้วครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาต่ออีกคลิปหนึ่ง นะ พรุ่งนี้มาต่อจากอันดับสิบหกจะขึ้นไปเท่าไหร่นะ รอห้องนานไปหน่อย เดี๋ยวก็แยกกินข้าวต่อก่อนนะครับ บ๊ายบายนะครับ สวัสดีครับ